อ่ะเดี๋ยวจะทำเรื่องของกินนะฮะว่า ว่าตะขบเนี่ยเนี่ยตะขบเนี่ยเนี่ยเนี่ยหันหน้ามานี่ว่าตะขบเนี่ยโอ๊ยว่าตะขบ ว่าตะขบเนี่ย จะเลือกกินอะไร ในเหล่าบรรดาของโปรดนะฮะ ก็มี อย่างแรกก็ แอปเปิลแช่เย็น ก้านผักกาดแข็งแช่เย็น อกไก่ต้มนะครับแล้วก็ขนม อันนี้ เอฟ ซี ให้มา มาลุ้นกัน ว่าเขาจะกินอะไรก่อนซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมี surprise กัน อ่ะพอให้เองเลือกกิน อย่างหนึ่งไม่ต้องอย่างหนึ่งก็ได้เองกินอะไรก่อนอ่ะลุยเอาเลย เอาสิ เอาสิ เชิญ ไปแล้วครับ ไปแล้ว มึงก็เดินดิ ขี้เกียจจริงๆมันน่าสักขวบไหมเนี่ยเดี๋ยวมันตบหัวทิ่ม ไปแล้วครับ โอเค แล้วถ้าเป็นแบบนี้กูต้องทำไงต่อเนี่ยฮะ
ดมแล้วดมแล้ว
อ๋อ แอปเปิลมึงจะได้กินมันได้ไงวะ เลือกไม่ถูกครับ เลือกไม่ถูก นอนซะเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย
พี่ต้องยั่วหน่อยยั่วยั่วถ้างั้นน่ะ
เออต้องมีกระตุ้นว่ะ กินเลย คือเขามีมารยาทครับถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า ไม่ป้อนที่ปากเนี่ย เขาก็จะไม่กิน เออกูก็เหนื่อยก็มึงเหมือนกันแหละ จะมา ถอนหายใจทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย ครบเฮ้ย อะไรกิน อ่ะกิน ตะขบเป็นหมาขยันครับ ขยันมาก นอนกิน ก็ นะ เก็บ เอาเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมด กินให้หมดก่อน <laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เราก็จะไล่ความอร่อยไปนะ อร่อยน้อยสุด ไม่แดกแล้วครับ นิสัยอะมึงอะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยปลื้มแอปเปิลเว้ย พอมีอย่างอื่นปุ๊บทิ้งแอปเปิลเลย งั้นต้องเอานี่ขนม ติดไว้กับแอปเปิล อ่ะก็ ไอ้เหี้ยฉลาดมึงรู้ได้ไงว่าขนมอยู่บนแอปเปิล ไม่กินนะถือว่าไว้ สุดท้ายไก่ หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วเมื่อกี้กิน อ่ะนี่อ่ะ เฟลนี่ กูต้องล้างจาน คอนเทนต์กูพังหมด จากความขยันของมึงเนี่ย ดูสิเนี่ย นอนกินจนตัวกลมเลย มึงนอนกินจนตัวกลมไหมเนี่ย มึงเคยลุกขึ้นกินบ้างไหม มึงไม่ต้องมามองหน้ากูเลย เอาไป ก็พยายามยัดเข้าไปครับ เดี๋ยวมันก็กิน <laughs> มึงบ้วนอ่ะ <laughs> เมินนะไอ้ตะขบหมอเลิกกิน พอกินเสร็จปุ๊บ เช็ดปากเช็ดปากเช็ดคอเช็ดปากเช็ดคอให้มันบอกเช็ดคอให้มัน ตุ้งแฉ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 
ตาเอ๋
พอละ พอพอ คอนเทนต์พังชิบหายหมด